อาเซียนแหกกรีดครับสาวไทยฟาดไม่ยั้งทำพม่าเนี่ยแหกคารวะ เรียกว่าตอนนี้วอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยทำทั้งอาเซียนเนี่ยผวาไปตามๆกันครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มเนี่ยโดดเด่นเหลือเกินครับนัดแรกเมื่อวานนี้เนี่ยเอาชนะอินโดนีเซียไปได้สามต่อศูนย์เซตซึ่งก็ชนะขาดเหมือนกัน แล้วล่าสุดวันนี้ก็ถล่มพม่าไปแบบยับเยินเลยครับสามต่อศูนย์เซตซึ่งแต้มของพม่าในแต่ละเซตเนี่ยไม่ถึงสิบแต้มสักเซตเดียว เรียกว่าสาวไทยเราเนี่ยรีบเล่นรีบกลับเลยครับซึ่งแอดก็มีไฮไลท์เกมนี้มาให้รับชมกันด้วยครับแต่ละจังหวะสาวไทยเราฟาดไม่ยั้งฟาดไม่เลี้ยงจริงๆโดยเฉพาะอัจฉราพรเนี่ยโชว์ความเป็นยุโรปมาเลยครับฟาดสามเมตรกลางเนี่ยไม่เหลือเลยทำเอาสาวพม่าเนี่ยตาค้างไปตามๆกันครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับแอดก็ขอแนะนำน้ำตาเทียมไฮยาเทียครับหากแฟนๆท่านใดเนี่ยมีอาการตาแห้งหรือว่าต้องการที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดวงตาก็แนะนำเลยครับตัวนี้ผลิตด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงจากประเทศเยอรมันที่ได้รับมาตรฐานสากลและก็มีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตสามารถใช้กับคอนแทคเลนส์หรือว่าผู้ที่ทำเลสิกได้ด้วยกัปตันผู้การันตีเลยครับแบรนด์นี้ มาเริ่มที่จังหวะนี้ครับจังหวะนี้เป็นฝั่งพม่าที่ฟาดเราก่อนครับแต้มเขาขึ้นนำก่อนนะครับในเซตแรก เริ่มต้นเซตแรกมาเนี่ยพม่าก็ กระตุกหนวดเสือเลยครับ ทำแต้มขึ้นนำเราไป หนึ่งศูนย์ เนี่ยนะครับจังหวะนี้ เขาก็ ตีดีเหมือนกันนะครับ เป็นฝั่งของพม่าครับที่ได้เสิร์ฟลูกนี้ ดูลูกเสิร์ฟของเขานะครับจะโหดขนาดไหน ดูครับโอ้โหเสิร์ฟหนักนะเนี่ยไม่หนักเท่าไหร่ครับเอาละครับเราเอาคืนไหมเอาคืนบ้างครับ ไม่เหลือครับจังหวะแบบนี้ ของชอบเลยครับ สาวไทยเราธนัชชาก็มาทัดดาวก็ลงเล่นเป็นตัวจริงเหมือนกันนะครับเนี่ยเจอธนัชชาเข้าไปครับ ดาวเด่นจากญี่ปุ่น ตบญี่ปุ่นร้องมาแล้วนะครับสำหรับธนัชชา อีกจังหวะหนึ่งครับเป็นอัชราพรที่ได้เสิร์ฟเสิร์ฟย้อยๆมาแล้วฝั่งพม่ารับรับแล้วเขาวิ่งตีจังหวะนี้โอ้โห แต่เรายังดีครับที่รับได้แล้วเอาคืนบ้างครับ แม่น่าเสียดายครับจังหวะนี้ ดีใจใหญ่เลยครับสาวพม่า เสิร์ฟมาเบาๆลูกมุดด้วยลูกมุดแบบนี้ฟาดจังหวะนี้เรียบร้อยครับ แก้มือได้สำเร็จครับเรา เป็นน้องใหม่นะครับที่ ร่วมเล่นทีมชาตินะครับครั้งนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าดาวรุ่งเยอะนะครับในซีเกมครั้งนี้แต่ก็ยังมีตัวหลักๆอยู่อย่างอัชราพรอย่างทัดดาวหรือว่าชัชโอนและก็ธนัชชาเนี่ยยังอยู่ครับอีกคนหนึ่งที่แอดชอบมากก็เป็นพิมพิชยาครับตัวนี้ตีหนักมากครับเขา แล้วจังหวะนี้อัชราพรรับ รับแล้วตั้งมาแล้วตีอีกครั้งหนึ่งแม่จังหวะนี้พม่ายังรับได้ครับแล้วเขาแก้มาแล้วทัดดาวยกยกไม้ธนัชชาแบบนี้ไม่พลาดครับ โอ้โหของชอบธนัชชาเลยในลีกญี่ปุ่นจะเห็นบ่อยครับจังหวะแบบนี้ของธนัชชา ทุบเป็นลงครับ ฟาดจุกๆไปเลยจังหวะนี้ดูครับนี่นะครับ สนามวอลเลย์บอลก็ยิ่งอากาศร้อนอยู่ และจังหวะนี้จะเป็นทัดดาวครับที่เป็นคนเสิร์ฟ และดูทัดดาวเสิร์ฟเสิร์ฟไม่แรงครับแต่ว่าโอ้โหพม่ารับไม่ได้ แม่เสิร์ฟจังหวะนี้ร้ายกาจจริงๆครับทัดดาว โอ้โหโค้ชพม่าหน้าเสียเลยครับ อือหือลูกทีม จังหวะแบบนี้มันรับยากครับ ลูกมันสายด้วยครับลูกเสิร์ฟของทัดดาว แล้วจะได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับ เสิร์ฟมาเหมือนเดิมเลยโอ้โห แม่ยังรับได้จังหวะนี้แล้วเขาฟาดบอลเร็วไม่ได้ครับทัดดาวรับรับแล้วเราตีจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ไม่เหลือซากเลยครับจังหวะนี้ดูครับกองเชียร์ พิมพิชยาและก็ชัดชุออน มือตบหัวเสาของไทยเราครับ ทั้งคู่เนี่ยถ้าลงพร้อมกันน่าจะเป็น อะไรที่ยากสำหรับคู่ต่อสู้นะครับ เพราะว่าแต่ละคนตีดีมาก แล้วทัดดาวเสิร์ฟอีกครั้งครับทัดดาวเสิร์ฟจังหวะนี้ออก แม่ พลังเยอะเหลือเกินครับต้องออกไปก่อนครับ ต้องพักครับเพราะว่าอากาศร้อน แม่น่าเสียดายครับเสิร์ฟจังหวะนี้ ออกไปก่อนนะครับ และเป็นฝั่งพม่าครับที่เสิร์ฟพม่าเสิร์ฟมาอุ้ยเสิร์ฟดีนะลูกนี้แล้วเราบอลเร็วหยดหยอด เอาละครับเป็นฝั่งของเมียนมาบ้างตีโอ้โห เป็นจังหวะออกนะครับและไทยครับได้แต้ม จังหวะนี้ โค้ชก็ยังน่าเครียดเลยครับ เจอกับไทยก็ต้องยอมเลยครับ ถึงสิบแต้มเนี่ยก็ว่าดีแล้วนะแต่ว่าไม่ถึงจริงๆครับไทยก็รีบเกินจริงๆนะครับเกมนี้ ฟาดเอาฟาดเอาจนฝั่งของพม่าเนี่ยไม่ตั้งตัวเลยเนี่ยแหละครับ โอ้โห ถ้าบอลล้นมาแบบนี้ก็เป็นของทัดดาวอยู่แล้วครับ ตัวแม่แห่งการบอลล้นแหละครับแบบนี้ ขอโทษเพื่อนเลยครับ สาวพม่า จังหวะนี้เป็นฝั่งอัชราพรครับที่ได้เสิร์ฟ อัชราพรเสิร์ฟยาวๆมาเอาละครับ พม่าบ้างพม่าตีจังหวะนี้ ติดบล็อกตีอีกครั้งหนึ่งเอาละเป็นฝั่งไทยเราครับธนัชชาหยอดหยอด รับดี รับดีนะครับตีจังหวะนี้เอาละครับเป็นเราเราบ้างสามเมตรกลางเรียบร้อย นี่นะครับที่อยากเห็นครับ สามเมตรกลางของอัชราพร แม่โชว์ความเป็นยุโรปเลยครับอัชราพร ตีดีจริงครับสามเมตรกลาง ยิ่งถ้าชัชออนลงมาเนี่ยก็จะยิ่งโหดกว่านี้นะครับแล้วก็พิมพิชยาแต่ละคนเนี่ยมือไฟทั้งนั้นเลย ในเซตแรกเนี่ยก็เป็นฝั่งไทยครับที่เอาชนะไปได้ยี่สิบห้าต่อแปดขาดรอยเลยนะครับ แล้วมาดูเซตที่สองครับทัดดาวเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟมารับไม่ดีครับเอาแล้วครับพม่าแก้มาจังหวะนี้ เป็นฝั่งเราบ้างเราตีหยดหยอดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ไม่เข้าใจกันเองครับฝั่งของเมียนมา ขอโทษเพื่อนเลยครับ ต้องขอโทษขอโพยกันเลยครับจังหวะนี้ ไม่มีตัวรับครับปกติจะมีตัวรับข้างหลังบล็อก แต่ครั้งนี้ไม่มีจริงๆครับ ก็ต้องยอมไทยแล้วครับต้องเปลี่ยนตัวออกเลย สำหรับฝั่งของพม่า และเป็นฝั่งดาวที่ได้เสิร์ฟครับถ้าดาวเสิร์ฟอีกครั้งสดาวเสิร์ฟหยดหยอดมาจังหวะนี้พม่าตีโอ้โหตีหนักนะ แต่ว่าทัดดาวล้มตัวรับได้ดี อัจฉราพรยกสูงสูงมาเอาแล้วครับ พม่าอีกครั้งหนึ่งบอลเร็วได้ไหมไม่ได้อีกแล้วโอ้โหดูสิครับความเหนียวของไทย แต่ดูอีกครั้งอือแต่ไม่ดีเองเอาแล้วครับ และสุดท้ายเป็นแต้มไทยครับ โอ้โห ฟาวนะครับฝั่งของพม่า ตั้งกันไม่ดีเองครับจังหวะมาแล้วนะเนี่ยมือเซตเขาตั้งไม่ดีครับ แล้วก็เป็นจังหวะฟาวไทยได้ฟาวเลยครับจังหวะนี้ ดูครับเป็นฝั่งของ ทัดดาวที่ได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับเสิร์ฟสามครั้งติดต่อกัน แล้วเสิร์ฟจังหวะนี้พม่ารับยกยกฟาด สวยเลยครับจังหวะนี้ นี่แหละครับกองเชียร์ก็ต้องเชียร์หน่อยแหละ ไม่เชียร์ไม่ได้ครับ <laughs> เพราะว่าโดนหนักเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นรองเราเยอะ เนี่ยแหละครับ เห็นแล้วก็อยากให้เจอเขมรจริงๆกับไทยแต่ถ้าเจอกันเนี่ยเราก็น่าจะชนะขาดนะ แล้วดูจังหวะนี้ครับพม่าได้เสิร์ฟเสิร์ฟแล้วตั้งตั้งแล้วยกยกมาตีจังหวะนี้เรียบร้อยเลย โอ้โหบล็อกทะลุเลยครับ กองเชียร์เองก็เต้นกันมันสนุกเลยจังหวะนี้ เนี่ยนะครับดูครับ ยกมาแล้ว บอลเร็วสวยมากครับ สาวไทยเราแล้วเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห แม่เสิร์ฟหนักไปครับ แรงเยอะเหลือเกินครับธนัชชา แม่ไม่เห็นบ่อยนะครับที่เขาจะผิดพลาดแบบนี้ ดูครับ เนี่ยนะครับ เสิร์ฟแรงเยอะเกินไปครับสำหรับธนัชชา สุขสม และเป็นฝั่งของพม่าบ้างครับพม่าเสิร์ฟมาเอาแล้วครับเราบอลเร็วโหยอดเยี่ยมเลยครับตัวนี้ แม่สุดยอดครับสิริมา หลอกจะเซตนะครับมือเซตของเราแต่ละคน ต่อยอดได้ทุกคนครับ มาดูอีกจังหวะหนึ่งครับ เราจะได้เสิร์ฟ ต้องทุบบอลหน่อยครับ เสิร์ฟมาจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เฮทั้งสนามครับจังหวะนี้ <laughs> นี่แหละครับ โอ้โหเสิร์ฟไปแล้ว รับไม่ได้นะครับฝั่งของพม่าดูครับเนี่ยจะแย่งกันด้วยครับ รับหลุดเลย ก็ตามเท่าที่ตามได้เลยครับแต่ว่าจังหวะนี้ ยากจริงๆครับแล้วอีกครั้งหนึ่งเสิร์ฟแล้วโอ้โห แม่ลูกเสิร์ฟน่ากลัวมากครับและสุดท้ายเราก็บล็อกได้ โอ้โหสบายๆเลยครับชาจรลงมาแล้วนะครับชาจร อือหือ นี่แหละครับเกมนี้ถือว่า เราเหนือกว่ามากครับแล้วก็เล่น safe safe ตัวเองด้วย ไม่ได้ใช้พลังงานเยอะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการสับเปลี่ยนตัวกันซะเยอะ และดูจังหวะนี้เราเสิร์ฟมาแล้วโอ้โห กินได้ไหมยังไม่ได้ครับเอาละครับฝั่งพม่ายกมาตัวหลังอ้าวฟาวไปแล้วครับจังหวะนี้ และเป็นฝั่งไทยเราที่ได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับทัดดาวเสิร์ฟมาจังหวะนี้โอ้โห ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยครับไทยเรา แล้วตั้งตั้งมาบอลเร็วเรียบร้อย ไม่เหลือเลยครับบอลเร็ว โอ้โหน่าเสียเลยครับผู้เล่นพม่า ก็โดนหนักจริงๆนะครับเนี่ย บอลเร็วยังไงก็สู้เราไม่ได้เลยครับเนี่ย ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ทัดดาวเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งเสิร์ฟหนักเลยจังหวะนี้แต่ว่าหยอดอ้าวเรายังรับได้รับแล้วสามเมตรกลางโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ เนี่ยครับกองเชียร์ หัตถยาทัดดาวก็ออกมาแล้วนะครับ ฟาดจังหวะนี้ บอลพลิกเน็ตครับทำให้ฝั่งของพม่าเสียจังหวะ แต่ดูอีกจังหวะหนึ่งครับเราเสิร์ฟหนักๆมาจังหวะนี้ เอาละครับพม่าฟาดมาจากหลัง เราบ้างเราบ้างตีหยดหยดไม่ได้เอาละ ได้ครับโอ้เป็นจังหวะฟาวของพม่าอีกแล้ว ฟาวเยอะมากครับเกมนี้พม่า เนี่ยนะครับเขาไปโดนเน็ต น่าเสียดายจริงๆครับ มาตรฐานก็ยังเป็นเราที่มาตรฐานเหนือกว่า ทำให้เกมนี้อาเซียนก็ตะลึงเหมือนกันนะที่เราเนี่ยฟอร์มโหดแบบโหดจัดๆเลยครับเนี่ย จังหวะนี้ชาจอนบล็อกออกครับ แต่งหน้าซะสวยเลยครับชาจอน ดูครับ บล็อก แม่น่าเสียดายครับเจ้าตัวก็เซ็งเหมือนกันเอาละครับเป็นฝั่งของพม่าอีกครั้งหนึ่งครับที่ได้เสิร์ฟ พม่าเสิร์ฟจังหวะนี้และก็เป็นเราบอลเร็วเรียบร้อยเลยครับ ตีเข้ามุมสวยมากจังหวะนี้ และก็เป็นเราเนี่ยแหละครับที่เอาชนะไปได้ครับ หลังเกมเนี่ยผู้เล่นพม่าก็มาขอถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับ เรียกว่าแห่กรี๊ดสาวไทยกันเลยทีเดียว ที่วันนี้ลงเล่นแบบเต็ม เรียกว่าแห่กรี๊ดสาวไทยกันเลยทีเดียวครับ ที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถเอาชนะพม่าไป สามต่อศูนย์ เซต และก็สกอร์เนี่ยขาดมากๆ แล้วระยะเวลาในการเล่นก็ไม่นานครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ปกติเนี่ยการเล่นปกติเนี่ยจะเป็นชั่วโมงครึ่งหนึ่งสองชั่วโมงเลยครับ ถ้าเล่นวอลเลย์บอล แต่ครั้งนี้สาวไทยเราก็ไม่พลาดครับ เมื่อวานนี้ก็ชนะอินโดไป สามต่อศูนย์ เซต วันนี้ก็ชนะพม่าไป สามต่อศูนย์ เซต ก็ต้องตามเชียร์กันต่อครับ สำหรับวอลเลย์บอลพรุ่งนี้ก็จะมีแข่งขันอีก ยังไงก็ตามเชียร์กันนะครับ เอาละครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ